ท่ามกลางการรวมจิตรวมใจไทยเป็นหนึ่งเพื่อฟันฝ่าโรคระบาดให้ได้แต่ยังปรากฏการความขัดแย้งของคนในชาติอยู่อย่างต่อเนื่องทั้งในระดับประเทศและความขัดแย้งในมิติต่างๆอย่างกรณีที่สมาคมนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประณามสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยหลังเตือนการฉีดพ่นอบสารเคมีสถานที่สาธารณะต่างๆนั้นไม่มีความจำเป็นเปลืองงบเปล่าๆว่าเป็นการบั่นทอนกำลังใจเจ้าหน้าที่แต่ต่อมากลับมีลายหลุดกล่าวอ้างถึงผู้บริหารท้องถิ่นรายหนึ่งในต่างจังหวัดเสนอขายชุดฆ่าเชื้อโควิด -19 กินเงินทอน 30% แต่ที่กลายเป็นประเด็นทางการเมืองคือเรื่องของกำนันฟัดสสซึ่งเป็นผลพวงมาจากเมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมานายยงยศแก้วเขียว นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีขอเงินเยียวยาช่วยเหลือเดือนละ 5,000 บาทเป็นเวลา 6 เดือนให้กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอสม.ที่เป็นด่านหน้าป้องกันโควิด -19 นั้น แน่นอนว่าคำพูดของกำนันยงยศกลายเป็นสายล่อฟ้าทำให้สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านบางจังหวัดหรือกำนันบางคนไม่เห็นด้วยอย่างแรงออกมาตอบโต้หนักๆอย่างเช่นขีดบนบ่าได้มาจากการอาสาที่จะทำงานให้พี่น้องชาวบ้านหรืออย่างนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเพชรบูรณ์จวกยับแค่ความคิดโง่ๆของคนคนเดียวทำให้กำนันผู้ใหญ่บ้านถูกด่าทั้งประเทศ ต่อมาความร้อนเพิ่มดีกรีขึ้นเมื่อสสศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐที่ออกโรงคัดค้านอย่างรุนแรงซึ่งศิระนั้นเป็นที่รู้กันดีว่ามีแบ็คแน่นเงินหนาใจถึงเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่พุทธอิสระที่ขนาดพี่น้องสามปอยังให้ความเคารพ และศิระถือเป็นตัวจี๊ดทรงพลังของค่ายพลังประชารัฐที่ผู้ใหญ่เรียกง่ายใช้คล่องและทำงานได้เป็นอย่างดีดูได้จากผลงานการป่วนกรรมาธิการจนอดีตนายพลตำรวจเอกปวดตับไปหลายรอบ ส่วนกำนันยงยศนั้นเป็นกำนันตำบลเขาพระบาทอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นนายกสมาคมมาตั้งแต่ปี 2552 และเคลื่อนไหวทางการเมืองมาอย่างต่อเนื่องและเนื่องจากเป็นคนเมืองคอนจึงสนิทสนมกับเสื้อแดงหลายคนไม่ว่าจะเป็นณัฐวุฒิใสเกื้อจตุพรพรหมพันธ์แต่กับคนประชาธิปัตย์ก็ชอบพอกันหลายคนแม้ว่าครั้งหนึ่งเคยท้าชนกับกำนันสุเทพเมืองหอยใหญ่มาแล้ว และล่าสุดกำนันยงยศยังออกมาเล่นเรื่องเงินเยียวยา 5,000 บาทอีกระบุว่าถ้าปัญหาที่เกิดจากความผิดพลาดของระบบประมวลผลก็พร้อมที่จะให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศทำหน้าที่คัดกรองตัวบุคคลเชื่อทำได้ดีกว่าระบบ AI แน่นอนซึ่งเมื่อฟังเผินๆก็ดูดีแต่น่าจะมีนัยยะซ่อนเร้นเป็นการเหน็บการทำงานที่ไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาลนั่นเอง สำหรับประเด็นกำนันปะทะสสนั้นถูกโยงเข้าไปในเรื่องการเมืองเพราะกำนันผู้ใหญ่บ้านนั้นเป็นฐานเสียงที่สำคัญทางการเมืองมาทุกยุคทุกสมัยทางการเมืองไม่น่าหักหานกันดังนั้นแล้วเชื่อได้ว่าความขัดแย้งไม่น่าจะบานปลายเพราะค่ายพลังประชารัฐมีไม้เด็ดคือแรมโบ้อีสานสุพรอัฏฐาวงศ์ที่รู้จักมักคุ้นกับกำนันยงยศเป็นอย่างดีน่าจะเป็นกาวใจให้สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นปาหี่การเมืองไปอีกหนึ่งเรื่อง